ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารไทยพาณิชย์ การเงินธนาคาร
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะกับดิฉันทวีรัตน์ จีรดิลกค่ะเช้าวันนี้วันอังคารนะคะ แปด กันยายนค่ะ ติดตามทิศทางการลงทุนกันต่อเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าบวกขึ้นมาได้ แม้ว่าจะบวกขึ้นมาเบาๆ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือมูลค่าการซื้อขายนะคะแผ่วมาเหลือแค่ประมาณ สองหมื่นหกพัน ล้านบาทเท่านั้นเอง เรียกได้ว่านักลงทุนรอดูทิศดูทางกัน เดี๋ยวเราว่ากันท้ายรายการสำหรับตลาดหุ้นไทย แต่ว่าตอนนี้มาดูทองคำกันต่อกันก่อนนะคะ ล่าสุดเนี่ยตัว Gold Spot นะคะก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ต้นๆนะคะไม่ค่อยขยับไปไหนสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าทางด้านของตลาดหุ้นของสหรัฐเนี่ยเขาก็ปิดนะคะเนื่องจากวันแรงงานก็ทำให้ตลาดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะนิ่งๆกันอยู่นะคะแต่ทีนี้ก็ต้องจับทิศจับทางกันต่อค่ะเอายังไงกันดีกับทิศทางการลงทุนทองคำเพราะว่าบาทก็อ่อนเหลือเกินนะคะพูดคุยกับคุณณัฐพลคำถาเครือค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ฟินเนเซียไซรัสค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะถ้าดูตัว Gold Spot ต่างประเทศนะก็ประมาณ หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ สองหนึ่ง ต้นๆเนี่ยนะคะแต่ประเด็นสำคัญคือบาทไทยนี่อ่อนทะลุ
ครับ
สามสิบหก บาทไปแล้ว แล้วเช้านี้ยังอ่อนต่อเนื่องอีก อย่างนี้นี่นักลงทุนควรจะปรับกลยุทธ์ยังไงดีคะ
ครับ ครับผม ในส่วนของค่าเงินบาทเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของ
อืม
ราคาทองคำในประเทศนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาทต่อบาททองก็เป็นเรื่องของค่าเงินล้วนๆเลย
ค่ะ
เพราะว่าราคาทองคำโลกเนี่ยเคลื่อนไหวทรงตัวอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แต่ว่า เล่นทองก็ต้องดูที่ราคาทองเป็นหลักอยู่ดีนะครับ เรื่องของค่าเงินก็เป็นปัจจัยที่มันอาจจะรบกวนช่วงนี้อยู่บ้างนะครับ แต่ผมมองว่า
ค่ะ
อีกมุมหนึ่งเองเนี่ยการอ่อนค่าของเงินบาทมากๆนะครับ คือไม่ได้มองว่าเป็นโอกาสในการเข้าไปซื้อราคาทองคำในช่วงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะถ้าเกิดเข้าไปซื้อช่วงนี้เนี่ยจะได้ราคาที่แพงกว่าปกติหรือว่าแพงกว่าทองคำโลก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะว่าเหมือนเป็นเหมือนการเทรดตัวค่าเงินล้วนๆเลยนะครับแต่เรามองว่าเป็นโอกาสในการที่ถ้าเกิดว่ามีทองอยู่แล้วเนี่ยออกมาขายนะครับ
อืม
หรือว่าถ้าเกิดเทรด Gold Futures เนี่ยผมมองว่าเป็นโอกาส short นะครับ เพราะว่าทิศทางราคาทองคำโลกเองเนี่ยยังมองว่ามีความเสี่ยงที่จะปรับตัวลงได้อยู่นะครับอย่างน้อยก็คือลงไปแถวบริเวณ
อืม
หนึ่งพันแปดสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญต่อออนซ์
ค่ะ
นะที่มองอย่างนี้เนี่ยคืออ่าก็จะมีปัจจัยบวกอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ว่าปัจจัยบวกไม่มีนะเรื่องของ
ค่ะ
sentiment ในสินทรัพย์เสี่ยงที่เป็นลบก็มีนะครับ ธนาคารกลางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจีนเนี่ยเกาหลีใต้ก็ซื้อทองนะครับ แต่ผมให้น้ำหนักกับปัจจัยลบมากกว่าก็คือเรื่องของอุปสงค์จากจีนที่จะชะลอตัวลงไปนะครับ
ค่ะ
คือภาพนั้นเนี่ยเราพูดถึงธนาคารกลางแต่ว่าถ้าเกิดมองอุปสงค์ทั้งประเทศของเขาเนี่ยมีโอกาสชะลอตัวลงในช่วงไตรมาสสามเพราะว่าเงินหยวนอ่อนค่า
ค ค่ะ
นะครับซึ่งจีนเนี่ยเป็นผู้นำเข้าทองคำเนี่ยอย่างไตรมาสสองมากสุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก
อืม
ขณะที่ demand จากอินเดียก็ลดลงไปเยอะเลยในช่วงไตรมาสสองและน่าจะต่อเนื่องถึงไตรมาสสามนะครับก็เลยคิดว่าอุปทานส่วนเกินนะครับภาวะโครงสร้างตลาดที่เป็นอุปทานส่วนเกินเนี่ยยังมีโอกาสกดดันราคาทองคำเช่นเดียวกับถ้าเกิดเราพูดเรื่องอุปทานส่วนเกินก็ต้องนึกถึงราคาน้ำมัน
ค่ะ
เวลาที่อุปทานเกินมากๆเนี่ยราคาน้ำมันก็ลงใช่ไหมทองก็มีโอกาสที่จะเกิดภาพนั้นได้แต่คงจะไม่แรงเท่านั้นและที่สำคัญเลยที่กังวลอยู่ก็คือเรื่องของเฟด นะครับที่จะประชุมในช่วงกลางเดือนนี้ผมคิดว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยไม่ขึ้นดอกเบี้ยก็น่าจะมีการส่งสัญญาณว่าจะขึ้นเพราะว่าตัวเลขอัตราการว่างงานที่
ค่ะ อืม
ห้าจุดหนึ่ง เนี่ยเข้าเป้าเขาแล้วต่ำกว่าเป้าด้วยเป้าปีนี้
ค่ะ
ห้าจุดสอง ห้าจุดสาม นะครับ
อืม
ส่วนอัตราเงินเฟ้อเนี่ยปีนี้ตั้งไว้ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสี่ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด คือด้วยเหตุและผลเนี่ยเฟดไม่มีข้ออ้างในการที่จะชะลอการ
ค่ะ
ขึ้นอัตราดอกเบี้ยออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
อยู่แล้วถ้าเกิดว่าเรื่องนี้ยังค้ำตลาดทองคำอยู่เนี่ยทองก็จะขึ้นลำบากครับ
ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเฟดนี่ ส่วนใหญ่เขาก็มองว่าน่าจะไปปลายๆท้ายๆสุดของปีเลย มองยังไงกันบ้างไหมคะ
ครับผม คือที่ที่มองอย่างนั้นเนี่ยนะก่อนหน้านั้นเองก็จะมีทั้งการเปิดเผยผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี งวดที่ผ่านมาก่อนหน้านู้นนะครับ
ค่ะ
รวมถึงเรื่องของการให้ความเห็นของเฟดบางท่านนะครับที่มองว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอาจจะเร็วไปนะครับแต่ด้วยเงื่อนไขแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของจีนพอจีน
ค่ะ
ทำค่าเงินหยวนให้อ่อนเนี่ยคนก็คิดเองว่าเฟดเนี่ยน่าจะชะลอไปก่อนนะครับแต่ผมคิดว่า
อืม
เรื่องดอกเบี้ยของเฟดแล้วก็เรื่องของค่าเงินดอลลาร์เนี่ยจริงๆแล้วอเมริกาเนี่ยใช้กลยุทธ์คือถ้าเกิดช่วงนี้นะครับเอาดอลลาร์ให้แข็งเนี่ยน่าจะได้เปรียบกว่าดอลลาร์อ่อน เพราะว่าดอลลาร์อ่อนเนี่ยกระตุ้นการส่งออกก็จริงแต่ไม่รู้จะขายให้ใครเพราะว่าส่งออกของอเมริกาไปเยอะๆเนี่ยคือไปจีน
อืม ค่ะ
แล้วจีนเนี่ยกำลังซื้อชะลอก็เลยคิดว่า
อืม
ถ้าเฟดเลือกได้นะครับ ขึ้นดอกเบี้ยตรงนี้ผมว่าไม่แปลกด้วยและตลาดไม่น่าจะตกใจมากสำหรับตลาดหุ้น
ค่ะ
นะฮะ
นะ
คือตลาดหุ้นยังไว้แต่ว่าตลาดทองเองเนี่ยดอกเบี้ยกับทองเป็นของที่ไม่คู่กันอยู่แล้ว
อืม
นะครับก็เลยคิดว่าพอมีประเด็นตรงนี้เนี่ยสังเกตไปเลยว่าต่อให้
ค่ะ
sentiment ในสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยแย่แค่ไหนทองก็เริ่มไม่ขึ้นแหละเพราะว่ากลัวเรื่องดอกเบี้ยของเฟดนั่นเอง
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ คือโดยสรุปแล้วมองภาพทองคำมีโอกาสลงต่อนะ
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยใครที่จะเข้าไปเล่นตอนนี้แนะนำสถานะในการช็อตมากกว่า
ครับ ใช่ครับผม
ค่ะ นะคะ ก็ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ กับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นี่คือแนวรับ
ครับใช่ครับ
ค่ะ แนวต้านมองไหมคะ
แนวต้านเนี่ยยังอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ เบื้องต้นนะครับแล้วถ้าเกิดว่าไกลหน่อยก็คือ
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญคิดว่ายังไม่น่าเกินตรงนั้น
ค่ะได้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ คุณณัฐพลคำถาเครือนะ จากทางด้านของ Financial Cyrus มองภาพปัจจัยต่างๆที่เรามาน้ำหนักค่อนข้างเยอะกดดันทองคำต่อไปนะ แต่อย่าลืมอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทที่อ่อนค่าจะทำให้ราคาทองในบ้านเราไม่ค่อยปรับลดสักเท่าไหร่นะคะ มาดูกันต่อสำหรับผลิตภัณฑ์ทางด้านการเงินค่ะ วันนี้มาจากธนาคารกรุงไทยและบลจ.บัวหลวงเป็นอะไรกันบ้างติดตามเลยค่ะ
Money Product วันนี้เริ่มต้นกันที่ธนาคารกรุงไทยค่ะ ออกสินเชื่อสำหรับลูกค้า เอส เอ็ม อี ขนาดเล็ก สินเชื่ออเนกประสงค์ ห้า plus อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ เอ็ม อาร์ อาร์ บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปัจจุบันเท่ากับ สิบสี่จุดแปดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผ่อนชำระนาน ห้า ปีค่ะ สินเชื่อธนวัฒน์ ห้า plus สินเชื่อวงเงินหมุนเวียน อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ เอ็ม อาร์ อาร์ บวก เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปัจจุบันเท่ากับ สิบหกจุดแปดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ทบทวนวงเงินทุกปี และต่ออายุวงเงินโดยอัตโนมัติ โดยทั้งสองสินเชื่อให้วงเงินสูงสุด ห้า เท่าของเงินได้ สูงสุด หนึ่ง ล้านบาท ผู้กู้ไม่ต้องมีหลักประกัน เพียงมีรายได้ประจำที่มีอายุงานตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไป รายได้ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน มีบัญชีเงินฝากอยู่กับธนาคารกรุงไทย และมีอายุไม่เกิน หกสิบ ปีค่ะ และปิดท้ายวันนี้กับบลจ.บัวหลวงค่ะ กองทุน B Grow และกองทุน B Grow อาร์ เอ็ม เอฟ แจ้งวันหยุดทำการ ขายคืน สับเปลี่ยนหน่วยลงทุนเพิ่มเติม เนื่องในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นวันเลือกตั้งภายในของสิงคโปร์ ทั้งสองกองทุนลงทุนในกองทุนรวมต่างประเทศ คือ เอส พี ดี อาร์ Growth Trust เพียงกองทุนเดียว เฉลี่ยในรอบปีไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น เอ วี ทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ของสิงคโปร์ค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะ
ค่ะนะมาตามกันต่อค่ะสำหรับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการลงทุนอันนี้ไปที่อสังหาริมทรัพย์กันนะคะกับทางด้านของนุสาสิริค่ะเขาจัดงาน The Ultimate นุสาวัน Party นะคะเปิดตัวนุสาวันค่ะอย่างเป็นทางการนะคะทางด้านของคุณวิษณุเทพเจริญค่ะประธานเจ้าที่บริหารบริษัทนุสาสิริจำกัดมหาชนหรือนุสาเนี่ยก็เปิดเผยค่ะว่างาน The Ultimate นุสาวัน Party เนี่ยเป็นการเปิดตัวปรากฏการณ์ใหม่ของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะคะที่ยังไม่เคยเกิดที่ไหนมาก่อนเป็นรูปแบบการลงทุนในรูปแบบของนุสาวันค่ะซึ่งเป็นลักษณะการลงทุนอสังหาแบบยั่งยืนผ่านคอนเซปต์ one for all all for one นะคะซื้อหนึ่งได้ถึงแปดได้เงินได้เที่ยวได้อสังหาผ่านแปดโครงการคุณภาพทั้งในกรุงเทพและตามหัวเมืองท่องเที่ยวจำนวนกว่า สองพันสี่ร้อยสาม ยูนิตรวมมูลค่าโครงการกว่า สองหมื่น ล้านบาทผ่านโปรแกรมพิเศษเพื่อประโยชน์สูงสุดของลูกค้าค่ะดังนั้นมีการการันตีรายได้นะคะ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาเต็มอายุสัญญาระหว่างเวลาระยะเวลานะอยู่ที่ เก้า ปีด้วยกันนะคะแบ่งเป็นเงินปันผล ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีที่เหลือเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะพร้อมการันตีจ่ายปันผลทุก สาม เดือนและรับซื้อคืนนะคะโดยนุสาวันเนี่ยจะรับซื้อคืนในราคาที่ลูกค้าซื้อไป ส่วน point หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ลูกค้าได้รับสามารถนำมาแลกบริการสุด Exclusive ได้ค่ะ อย่างเช่น การพักโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการนุสาวันถึง แปด โครงการ หรือสามารถใช้บริการ private jet นะคะ รวมไปถึงลีมูซีนที่พร้อมให้บริการแก่ลูกค้า ซึ่งภายในงานนี้ค่ะนุสาสิริได้เนรมิตลานชั้น M Gallery นะคะ ศูนย์การค้า ดี เอ็ม Quartier ค่ะ ให้กลายเป็นปาร์ตี้สุด Exclusive และก็พลาดไม่ได้นะคะกับโชว์สุดพิเศษจากเจนนี่เทียนโพสุวรรณนะคะ และก็จะเป็นครั้งแรกที่ลิเดียสรันรัตน์เนี่ยนะร้องเพลงร่วมกับวง Bangkok Symphony Orchestra นะคะ รวมไปถึงดาราเซเลบริตี้ก็เรียกได้ว่ามาร่วมงานอย่างคับคั่งเลยทีเดียวค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทางด้านของผู้บริหารเคยมาร่วมพูดคุยกับรายการของเรานั่นเองนะคะ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ